ตำนานเรื่องเล่าของหลวงปู่จามมหาปุญโญแห่งวัดป่าวิเวกวัฒนาราม จังหวัดมุกดาหาร นั้นเป็นเรื่องเล่าที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของพลังจิต และเมตตาธรรมตามแบบฉบับของพระป่า สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ หลวงปู่จามท่านเป็นที่ยอมรับว่า เป็นพระผู้มีปฏิปทาที่เคร่งครัด และต้องเผชิญกับภัยจากสิ่งลี้ลับมาตลอดชีวิตการเดินธุดงค์ของท่าน นี่คือเรื่องราวของผีป่าที่มาลองดีกับท่าน ตำนานผีป่าลองของ ปะทะ กำแพงแก้ว แห่งเมตตา 1. ป่าช้าอาถรรพ์ในช่วงที่หลวงปู่จามออกเดินธุดงค์แสวงหาสถานที่วิเวก เพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนา ท่านมักจะเลือกปักกลดในป่าทึบ หรือตามป่าช้าเก่าแก่ที่ชาวบ้านกลัว และขึ้นชื่อว่าเป็น แดนผีดุ ผีป่าเจ้าที่ ผีป่าเหล่านี้มีอำนาจและอิทธิฤทธิ์มาก เพราะมีคนเซ่นไหวบูชามานาน และไม่เคยมีพระภิกษุรูปใด กล้าเข้ามาอยู่ประจำ หรือหากมีเข้ามา ก็มักจะถูกรบกวนจนต้องถอยหนีไป เมื่อหลวงปู่จามเข้ามาปักกลดในป่าช้าแห่งหนึ่ง บางตำนานระบุว่าอยู่ในแถบคำชะอี ผีป่าเหล่านั้นก็เกิดความไม่พอใจ และคิดจะลองของกับพระธุดงค์รูปนี้ เพื่อขับไล่ให้ออกไปจากอาณาเขตของตน 2. คืนแห่งการทดสอบ ลองของ ในค่ำคืนที่หลวงปู่จามกำลังนั่งสมาธิเจริญภาวนาอยู่ภายในกลด ผีป่าก็เริ่มปฏิบัติการรบกวนท่าน เช่น เสียงหลอน เสียงกรีดร้องโหยหวนรอบกลด เสียงลากโซ่ หรือเสียงดังโครมครามที่ดังมาจากทิศทางต่างๆ อย่างน่าขนหัวลุก ภาพลวงตา พวกมันใช้พลังมายาสร้างภาพหลอนให้หลวงปู่เห็นเป็นสัตว์ร้าย เช่น เสือ ช้าง หรือแม้แต่ร่างของคนตายที่น่ากลัว เพื่อหวังทำลายสมาธิและทำให้ท่านหวาดกลัว แต่หลวงปู่จามท่านไม่สะทกสะท้าน ท่านทราบดีว่านี่คือการทดสอบจากสิ่งที่ไม่ใช่คน ท่านไม่ได้ต่อสู้ด้วยการใช้คาถาอาคมใดๆ แต่ท่านใช้พลังจิตที่มั่นคงจากสมาธิ และแผ่เมตตาธรรมออกไปอย่างไม่มีประมาณ 3. ความพ่ายแพ้ของผีป่า เมื่อผีป่าพยายามทุกวิถีทางแล้ว แต่ก็ไม่สามารถทำให้จิตของหลวงปู่จามหวั่นไหวได้เลยแม้แต่น้อย เมตตาครอบคลุม พลังเมตตาธรรมที่บริสุทธิ์ของหลวงปู่ ได้กลายเป็นกำแพงแก้วที่แข็งแกร่งเกินกว่าที่วิญญาณร้ายจะทะลุเข้ามาได้ พลังอาถรรพ์ของพวกมันจึงอ่อนกำลังลง การยอมจำนน ในที่สุด ผีป่าเหล่านั้นก็ต้องยอมจำนนต่อพลังอำนาจแห่งพระธรรม พวกมันสัมผัสได้ว่าพระภิกษุรูปนี้มีคุณธรรมและจิตที่สูงส่งอย่างแท้จริง ไม่ใช่พระธรรมดา ตำนานเล่าว่าผีป่าหัวหน้ากลุ่มได้มาปรากฏกายต่อหน้าหลวงปู่ ในนิมิตหรือในลักษณะที่สื่อสารได้ และก้มลงกราบขอขมา พร้อมทั้งขอให้หลวงปู่จามแสดงธรรม เพื่อที่พวกตนจะได้บรรเทาความทุกข์ และขอถวายตัวเป็นอารักษ์ คอยปกป้องคุ้มครองหลวงปู่ และบริเวณวัดแทน ข้อคิดจากตำนาน เรื่องราวนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าพุทธานุภาพและพลังจิตที่ตั้งมั่นในธรรมะนั้น มีอำนาจเหนือกว่าพลังอำนาจทางโลกของผูผีปีศาจทั้งปวง และหลวงปู่จาม ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นพระป่าผู้มีมหาปุญโญ ผู้มีบุญมาก ที่เหล่าเทพเทวดาและผูผีต่างก็ให้ความเคารพนั่นเอง